จะให้ดูเลเวลของตัวละครนะครับเลเวลผม 90 เอนน่านี่ 70 ด้วยซ้ำบอส 110 เรียบร้อยครับเลเวลห่างเยอะมากทีมเลเวล 90 70 กับบอสเลเวล 115 นะครับ
ACK Game Top Up Center บริการเติมเกมมือถือที่สะดวกปลอดภัย เติมไว จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ให้บริการเกมออนไลน์มากมาย อาทิเช่น Valorant PUBG Mobile Free Fire ROV Genshin Impact และอื่น ๆ อีกเพียบ สอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage ACK Game Top Up Center นะครับ
เดี๋ยววันนี้ผมมาแนะนำนะครับ dungeon Grave of Venom นะครับเป็น dungeon ฟาร์มอาวุธนะครับอันนี้เราเรียกง่ายๆกันว่าดันฮาร์ปี้กันแล้วกัน ปัจจุบันเนี่ยหลายคนน่าจะแบบที่เล่นใหม่ๆนะอาจจะติดกันอยู่ที่ชั้น3นะครับแต่ว่า วันนี้ผมจะลองเล่นชั้น 4 ให้ดูในเวอร์ชั่นที่ไม่ได้ใช้ตัวละครที่เลิศหรูนะครับไม่ต้องมีตัวทองไม่ต้องมีตัวม่วงอะไรขนาดนั้นนะครับผมจะแนะนำในตัวละครที่ธรรมดาสีฟ้าทุกคนมีทุกคนหาได้ง่ายๆในเกมนะครับปะโอเคนะครับอันนี้คือรูปแบบที่ผมใช้ประจำนะครับในการเล่นชั้น4นะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าตัวละครที่ผมใช้เนี่ยทั้งหมดจะเป็นตัวละครที่หาได้ง่ายนะครับเป็นตัวละครสีฟ้าเป็นหลักซึ่งมีตัวม่วงอยู่ตัวเดียวคือฮอรัส แต่ว่าฮอรัสทุกคนได้ฟรีอยู่แล้วจากกิจกรรม login รายวันวันที่3นะครับทุกคนจะได้ฮอรัสฟรี เพราะฉะนั้นการหาตัวละครเหล่านี้เนี่ยไม่ยากนะครับอันดับแรกรูปแบบการยืนนะครับเอาแบบ simple simple เลยนะครับก็คือแบบที่ผมกำลังยืนอยู่ตอนนี้ที่ทุกคนกำลังเห็นนะครับอันนี้ตำแหน่งแรกนะครับยืนตรงนี้นะครับก็ตำแหน่งนี้นะครับผมแนะนำให้เป็นตัวละครที่ HP น้อยที่สุดในทีมนะครับนี่นะครับให้เพื่อนๆดูตัวนี้นะครับเนี่ย HP เนี่ย 10,000 บวก 10,000 นะครับเอาไปดูตัวอื่นอันนี้ 16,000 บวก 20,000 นะครับอันนี้ 25,000 นะครับถ้ารู้สึกว่า HP เยอะไปนะครับเราสามารถ สลับสิ่งของบางอย่างเพื่อให้ HP น้อยลงอย่างไรก็ตามขอให้เป็นตัวละครที่ HP น้อยที่สุดนะที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับถามว่าทำไมต้องเลือกน้อยที่สุดเพราะว่าไอ้ลูกเขียวลูกนี้นะครับมันจะโฟกัส เป้าหมายที่เลือดน้อยที่สุดในทีมเสมอยกเว้น โดน skill ยั่วยุจากฮอรัสที่ไปตีตัวมันนะครับมันถึงจะเปลี่ยนเป้าเพราะหมายความว่า ไอ้ตัวนี้เนี่ยจะมีหน้าที่รับ damage จากลูกเขียวลูกนี้เต็มๆแต่ก็ไม่ได้เก่งมากไม่ได้แรงมากนะครับแล้วก็ตัวละครที่ใช้นะครับก็จะเป็นตัวละครล้าง buff ก็ได้เพราะ stage นี้มันก็มีเรื่อง debuff มีพิษมีอะไรนะครับจะใช้เป็น ตัวเอ็นนานี่ก็ได้หรือว่าอีกตัวหนึ่งที่เป็น choice นะครับเมแกนใครมีเมแกนใช้เมแกนก็ได้จริงๆผมแนะนำอย่างนี้ถ้าด่านนั้นอ่ะคุณเล่นแล้ว flow แล้วรับ damage ได้ตายยากแล้วอะไรแล้วแนะนำว่าใช้เมแกนจะดีกว่าเพื่อให้สามารถปิดด่านในแต่ละรอบได้เร็วขึ้นแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยติดพิษตายยังตะกุกตะกักทีมยังไม่แข็งมากผมแนะนำใส่เอ็นนาดีกว่าเพื่อล้างพิษนะครับช่วยทีมนะครับ position ต่อมานะครับเป็น position ของ Damage Dealer นะครับยืนตรงนี้เลยนะในที่ที่ผมยืนตรงนี้เลยนะครับการยืนตรงนี้เนี่ยอันดับแรกคือตัวละครตัวนี้จะไม่โดนโจมตีเลย ไม่โดน damage ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถเอาตัวละครที่เป็น damage dealer ที่โจมตีแรงที่สุดนะครับอ้ออย่าลืมเป็นตัวตีไกลนะครับ เน้นว่าเป็นตัวตีไกลเพราะว่ามันจะได้ไม่เดินไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเดินออกจาก position ตัวละครที่ผมแนะนำในตัวสีฟ้านะครับ position นี้ตัวแรกก็จะเป็นซิกริตนี่แหละเล่นได้นะครับตัวที่ 2 ก็จะเป็นไอรีนาสีฟ้าถ้าสายฟ้าถ้าใครมีใช้ไอรีนานะครับยืนตรงนี้เลยนะครับต่อมา position ของแท้งนะครับยืนชนบอสเลยครับแนะนำว่าให้เป็นฮอรัสนะครับจะดีนะครับ1ฮอรัสมีแท้ง2ฮอรัสมี buff defense ให้ตัวเอง3ฮอรัสมี damage reduction อะไรประมาณนี้เอาง่ายๆคือฮอรัสมันถึก แล้วก็เป็นตัวละครสีม่วงที่ทุกคนหาได้ฟรีนะครับก็เรื่องเลเวลเรื่องอะไรเนี่ยก็แล้วแต่ตัวละครแล้วแต่ ID ของทุกคนก็แล้วกันนะครับถ้าสมมติว่าเลเวลแค่ 70 ก็อาจจะไหวแค่ชั้น3นะครับอันนี้ผมเลเวล90 ก็เลยขึ้นมาเล่นชั้น4นะครับบางคนอาจจะเลเวล90 แต่ขึ้นไปเล่นชั้น 5 ชั้น 6 ก็มีฮอรัสเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นมาชนบอสครับแล้วมันก็จะเป็นเป้าของการโจมตี เพราะว่ามันมี skill taunt นะครับแล้วก็ position ต่อมานะครับอันนี้ผมแนะนำให้เป็นตัว main นะครับแต่ว่า main ในที่นี้เนี่ยถ้าทีมใครยังไม่แข็งมากแนะนำให้เปลี่ยน main เป็นน้ำแข็งครับเพื่อที่จะ buff เกราะถามว่า buff เกราะช่วยใครช่วยฮอรัสนี่แหละตัวละครหลักของ stage นี้เนี่ยจริงๆแล้วจะบอกว่าคือแท้งก็ได้ ถ้าแท้งไม่ตายคนอื่นก็ไม่ตายใช้คำนี้เลยก็ได้ ถ้าแท้งไม่ตายคนอื่นก็ไม่ตาย ถ้าทีมคุณยังไม่แข็งยังไม่อะไรนะครับผมแนะนำว่าให้คุณใช้ main เป็นน้ำแข็งเพื่อไล่เกราะนะครับช่วยในการ เสกเกราะให้ฮอรัสแต่ถ้าทีมคุณแข็งแล้วนะครับสามารถใช้ไฟได้ใช้ไฟในที่นี้ก็คือ buff attack นะครับเพื่อให้เคลียร์ stage แต่ละรอบได้เร็วขึ้นนั่นเองถ้าทีมคุณแบบสามารถยืนได้สบายๆนะครับอันนี้ผมจะลองน้ำแข็งให้ดูกันแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับโอเค แล้วก็ต่อมา position สุดท้ายนะครับ Hexandra นะครับอันนี้ก็เอามาเป็นตัวละครเลี้ยง heal นะครับเพราะว่ามัน heal ไอ้นี่อยู่แล้วนะครับ heal เป็นวงกว้างอยู่แล้วนะครับ Hexandra มันจะ heal เป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้นะครับซึ่งปกติเป้าหมายการ heal เนี่ย มันจะไปลงที่ถ้าจะไม่ผิดมันจะไปลงตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะ heal ได้นี่เลย นะครับโดนหมดเลย 3 ตัวไอ้ตัวนี้เนี่ยไม่ได้รับการ heal หรอกแต่ว่ามันไม่โดนโจมตีอยู่แล้ว แต่ซึ่งถ้ามันโดนโจมตีจากเลือดลดจากพิษหรือว่าอะไรก็ตามนะครับเรายังมีเอนนานะครับเอนนาเนี่ยเป็นการ heal เลือดเด้งแบบทั้ง field นะครับก็จะสามารถเด้งเลือดช่วยกับซิกริตตัวนี้ได้นะครับโอเคอ่ะต่อไปก็จะไปลุยของจริงกันอ้อก่อนที่จะไปขอ แนะนำอีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับสำหรับฮอรัสที่เป็นตัวแทงนะครับผมแนะนำว่าใส่ defense ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ อันนี้ defense ของผม1,700นิดๆนะครับ1,700โดยประมาณนะครับสำหรับชั้นนี้นะครับใส่ defense ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแล้วก็ชีวิตจะดีเองนะเดี๋ยวลองกดสู้กันว่าลักษณะมันจะเป็นยังไงนะครับ จะสังเกตนะครับอันนี้ผมปรับ1คูณ1ให้ดูก่อนจะสังเกตว่าเนี่ยมันก็จะมีโจมตีกลุ่มโจมตีหมู่อะไรที่มันมาโดนแถวหลังบ้างนะครับ เนี่ย main เราก็จะ เกราะให้นะครับจะสังเกตว่าเกราะเนี่ยมันจะโดนหมดนะครับทั้ง ทั้งนี่เลยแถวหน้าทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยไอตัวละครตัวนี้นะไอลูกพิษตัวนี้นะถ้าปกติเนี่ยมันจะยิงมาใส่ตัวที่เลือดน้อยสุดในทีมแต่ถ้าโดน taunt นะครับมันก็จะดูดไป taunt มันก็จะดูดไปตีแท้งนะครับ ไอตัวนี้โดน taunt มันก็ตีแท้งอยู่แล้วนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับเนี่ยจะสังเกตว่าตัวนี้ไม่โดน damage เลยนะครับเลือดเต็มๆเนี่ยเกราะกับ heal ขึ้นพร้อมกันนะครับโดนทั้งหมดนะครับ position นี้ก็จะสะดวกมากนะครับ เกราะได้ heal ได้ ก็อย่างที่บอกว่าใครที่แท้งหนามากๆ defense เยอะมากๆนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนเกราะน้ำแข็งนะครับเป็น main ไฟได้นะครับซึ่งอย่างผมอย่างเงี้ยพิษ2ตัวอยู่แล้วแล้วถ้าเปลี่ยนนี้เป็นไฟก็ยังได้เอฟเฟกของ Elemental Affinity อยู่ดีนะครับก็ไม่ได้หลุดเอฟเฟกนะครับ อ่ะกดคูณ2นะครับก็ให้เพื่อนๆดูยาวๆ ซิกริตอ๋อก็ซิกริตเมื่อกี้ที่ผมแนะนำ Damage Dealer ใช่ไหมครับซิกริตเนี่ยก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันมี buff ดาบแดงนะลด Attack Boss ได้นะครับจะสังเกตว่าเวลา ulti ออกปุ๊บบอสจะติดดาบแดงนะครับอันนี้ก็เป็น choice หนึ่งที่ดีนะครับไอรีนาผมไม่แน่ใจว่า debuff มีอะไรหรือเปล่าแต่ซิกริตเนี่ยเห็นไหมยิง ulti แล้วติดดาบแดงนะครับก็จะช่วยเลี้ยงแท้งเราด้วยนะครับให้แท้งเรายืนได้ยาวผมว่ารอบหน้าผมลองกดชั้น5ให้ดูไหมไม่แน่ใจนะว่าชั้น5ผมอาจจะไหวแล้วตอนนี้ โอเคในระหว่างที่รอก็ตามนี้นะเดี๋ยวขอมานั่งเคลียร์แชทกันแล้วกัน โอเคอันนี้คือตัวอย่างนะครับของชั้น4นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆดูก็คือเห็นว่าผมก็ชิวๆแล้วใช่ไหมครับชั้น4ไม่ได้ยากแล้วเดี๋ยวผมจะลองขยับนิดนึง ขึ้นมาเล่นชั้น5นะครับซึ่งอันนี้ผมยังไม่เคยผ่านชั้น5นะเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็เป็นการลงชั้น5ครั้งแรกเหมือนกันของผมนะครับแล้วก็จะให้ดูเลเวลของตัวละครนะครับว่า เลเวลผม90อันนี้เอนน่านี่70ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็บอสตัวละครเลเวล110ที่ชั้น5นะครับจะมาดูว่าเซตนี้เนี่ยมันเจ๋งจริงอย่างเขาว่าหรือเปล่านะครับจริงๆอันนี้ ผมเลือก accuracy ดีกว่านะครับมันจะได้ติดลบดาบติด debuff ดาบเยอะๆนะครับเลือก accuracy ไว้นะยังไม่เคยผ่านนะยังไม่เคยผ่านลองดูนะครับยังไม่ทำของใหม่หลายครั้งแล้วแหละแต่ยังไม่เคยมาลอง ถ้าแท้งไหวก็คือยืนไหวอะ อ่ะเนี่ยดาบแดงละ เนี่ยพอดาบแดงปุ๊บบอสเตะก็ไม่เจ็บผมว่า เนี่ยล้าง debuff ก่อแตกได้ ถ้าแทงไม่ตายผมก็ไม่ตายครับ เนี่ย ปรับอ่ะนี่เคียสั่นใส่ buff accuracy มาแม่งไม่ติดดาบแดงอันนี้จะโดนเตะเจ็บหน่อย จึกจึกจึกเนี่ยไม่ติดดาบแดงนะครับเจ็บหน่อยแต่ถ้าติดดาบแดงก็จะไม่ค่อยเจ็บ ได้ดูแล้วไหวนะ เวลาเหลือ4 นาทีผมว่าเหลือเฟือ โดนโอ้ยหนัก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  อ่ะเนี่ยติดดาบแดงแล้วถ้าติดดาบแดงก็จะไม่เจ็บมาก เฮ้ยสงสัยจะผ่านนะพอดีทำของมาใหม่ด้วยแหละใส่ของใส่อะไรมาเพิ่มเติมนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นมาลองเอง ซิกริตเป็นตัวที่ดีครับยิงบอสเป้าเดียวเนี่ย แค่หักดาบกับ damage มันเนี่ยก็กินแล้ว และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าตัวรอบๆมันติด debuff ด้วยเนี่ยซิกริตลูกศรมันก็กระจายไปโดนนะจะสังเกตได้ถ้าแบบว่ารอบๆมี debuff เนี่ย ulti ซิกริตก็จะโดน มาดูนะ จึ๊กอ้าวเฮียแม่ง buff หายพอดี debuff แดงมันหายพอดีนะครับมันเลยไม่โดน เนี่ยเกราะเลี้ยงฮิวเลี้ยงทันครับ ก็ดูแล้วก็น่าจะผ่านละ อ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะจะตายจะตาย ถ้าไม่ไหวจริงผมจะกด skill นี้ช่วยนะ ถ้าไม่ไหวจริงผมจะกด skill ช่วยนะแต่จริงๆคือเราต้องสมมุติฐานว่าเราแบบเล่น full auto ไงเราจะพยายามไม่กด skill อะไรช่วยนะครับแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆผมจะกดแล้วก็เราก็จะยอมรับว่าอ๋อโอเคเราไม่ไหว เลี้ยงขึ้นมาพอดีครับ เลี้ยงขึ้นมาพอดีเมื่อกี้ ถ้าหักดาบติดตลอดอะผมว่าอยู่ได้ เอ้ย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  เฮ้ย กูจะกดอยู่แล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ย สู้มันลูก กูจะกดอยู่แล้วเมื่อกี้อ่ะ เนี่ยถ้าติดหักดาบจะไม่เจ็บ น่ะตายไปลูกแล้ว เพราะว่ามันติด debuff นะครับแล้วซิกริตมันยิงกระจายไปโดน ถ้าตายไปลูกหนึ่งแล้วก็จะ damage ที่แทงได้รับก็เบาลงนะครับ เรียบร้อยครับเลเวลห่างเยอะมากทีมเลเวล90 70 กับบอสเลเวล115นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการลงนะครับ dungeon ฟาร์มอาวุธหรือว่า dungeon ฮาร์ปี้นะครับแบบ easy easy ไม่ต้องใช้ตัวเลือดหรูวิลลี่สมาลานะครับก็อย่างที่บอกเกมนี้เนี่ยมันอยู่ที่การจัดทีมจัดตัวละครและ position ที่ยืนนะครับเอาให้มันถูกต้องไม่รู้ดันไหนเล่นยังไงไป search YouTube ฝรั่งแม่งทำคลิปดีๆไปเพียบเลยผมว่าหลายๆอย่างก็นั่นแหละสตูเกมมิ่งนะครับผมมาดูอยู่ช่องนี้แหละนะประมาณนี้นะครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนเช่นเคยไป